มหาวิทยาลัยอาจกลายเป็นสิ่งของอดีต Big Tech Palantir เลือก นักเรียนมัธยมปลาย มาพัฒนาทักษะเองเพื่อก้าวสู่โลกอนาคต ต่างประเทศ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช แคตตากอรี สแลช เวิลด์ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที ลองจินตนาการถึงภาพนี้ ในยุคที่ปริญญาวิทยาลัยถูกมองว่าเป็นตั๋วใบเดียวสู่ความสำเร็จแต่บัดนี้บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำในสหรัฐอย่าง Palantir กำลังท้าทายความคิดนั้นโดยตรง พวกเขาเปิดรับนักเรียนที่เพิ่งจบมัธยมปลายมาทำงานเต็มเวลาและจะฝึกฝนทักษะให้เอง เพราะเชื่อว่าสถาบันการศึกษาสูงไม่ตอบสนองต่อความต้องการของโลกดิจิทัลยุคใหม่อีกต่อไปแล้ว โลกโซเชียลมีเดียมักเต็มไปด้วยการอภิปรายร้อนระอุเรื่อง แม้ไม่จบปริญญาก็ยังสร้างอนาคตที่สดใสและมั่งคั่งได้ โดยผู้คนชอบยกตัวอย่างมหาเศรษฐีชื่อดังที่เลือกทิ้งการศึกษามหาวิทยาลัยกลางคัน เช่นบิล เกตส์ ผู้ก่อตั้ง Microsoft หรือสตีฟ จ็อบส์ผู้ต่อยอด Apple แต่ในอีกด้านหนึ่งความคิดนี้ก็ถูกโต้แย้งอย่างหนักว่าความสำเร็จแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ และไม่ใช่ทุกคนจะทำได้หากขาดพื้นฐานที่ดีตั้งแต่แรกไม่ว่าจะเป็นฐานะทางเศรษฐกิจการสนับสนุนจากครอบครัวหรือแม้แต่ความฉลาดทางสมองที่โดดเด่น แต่มาดูตรงนี้สิที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและก่อให้เกิดความขัดแย้ง บริษัทเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในสหรัฐ ชื่อ Palantir เทคโนโลยีกำลังสร้างมาตรฐานการจ้างงานใหม่ โดยตัดสินใจรับนักเรียนมัธยมปลายเข้าทำงานเต็มเวลาเพื่อปั้น พวกเขาด้วยตัวเองให้เหมาะสมกับโลกการทำงานในปัจจุบันมากที่สุด Palantir ได้เปิดโอกาสให้นักเรียนมัธยมปลายจำนวน ยี่สิบสอง คน ผู้ที่ไม่จำเป็นต้องเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยแต่เลือกเข้าร่วม Meritocracy Fellowship ของบริษัทแทน ซึ่งเป็นหลักสูตรอบรมระยะเวลา สี่ เดือน และหากพวกเขาประสบความสำเร็จในการแสดงผลงานพวกเขาจะได้รับสัญญาจ้างงานเต็มเวลาทันที โดยไม่ต้องมีปริญญาใดๆเลย มหาวิทยาลัยกำลังล้มเหลวในหน้าที่ของมัน Palantir ได้โพสต์ข้อความเช่นนี้ ระบบการรับสมัครนั้นบิดเบือนไปแล้ว และสถาบันเหล่านี้ก็ไม่ได้เน้นเรื่องคุณธรรมและความเป็นเลิศอีกต่อไป ดังนั้นโครงการนี้จึงมอบทางเลือกใหม่ แก่นักเรียนมัธยมปลายที่ต้องการทำงานเต็มเวลาในองค์กรเทคโนโลยีทันที แล้วเด็กๆเหล่านี้เลือกทางไหนกันแน่ ในช่วงแรกความคิดเรื่องละทิ้งการศึกษาต่อเพื่อมาร่วมงานกับ Palantir ดูจะเป็นไปไม่ได้สำหรับมัตเทโอ ซานินีแต่เขาก็ไม่สามารถเลิกคิดถึงมันได้จนกระทั่งตัดสินใจสมัคร หลังจากสมัครแล้วซานินีได้รับแจ้งว่าถูกคัดเลือกเข้าทุนนี้ ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันกับที่เขาได้รับการยอมรับจาก Brown University มหาวิทยาลัยไอวีลีกชั้นนำของสหรัฐ ซึ่งไม่ยอมเลื่อนกำหนดการศึกษา และเขายังมีอีกหนึ่งทางเลือกคือทุนการศึกษาครบจำนวนจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐอีกด้วย ไม่มีใครแนะนำให้ฉันเลือกอันนี้หรอก ซานินีวัย สิบแปด ปีที่เพิ่งครบอายุเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาบอก เพื่อนเพื่อนครู และที่ปรึกษาทุกคนต่างเห็นว่าไม่ควรเลือกทางนี้ แต่ในที่สุดพ่อแม่ของเขาให้โอกาสลูกตัดสินใจด้วยตัวเองและเขาก็เลือกเดินทางกับ Palantir ซานินีเป็นหนึ่งในเด็กจบมัธยมปลายมากกว่า ห้าร้อย คนที่สมัครเข้าทุนของ Palantir ซึ่งเป็นโครงการทดลองตามวิสัยทัศน์ของอเล็กคาร์ฟ ซี อี โอ ของบริษัทที่มองว่ามหาวิทยาลัยในอเมริกา ไม่สามารถหรือไม่จำเป็นอีกต่อไปในการผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ ผู้สมัครบางคนเข้าร่วมเพราะรู้สึกไม่สนใจชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยขณะที่บางคนสมัคร หลังจากถูกปฏิเสธ จากสถาบันที่ใฝ่ฝันแต่ที่นี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดไป การตัดสินใจนี้ไม่ได้ง่าย และอาจจุดประกายความไม่เห็นด้วยจากสังคมที่ยังยึดติดกับปริญญาเป็นมาตรฐาน Palantir จะพัฒนาเด็กเหล่านี้อย่างไร Palantir เป็นบริษัทเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ที่เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข้อมูล และเป็นที่รู้จักจากการทำสัญญาใหญ่กับรัฐบาลสหรัฐ รวมถึงกองทัพและหน่วยข่าวกรองต่างๆ แม้บางงานเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายด้านการเข้าเมือง และกิจกรรมอื่นๆ จะถูกวิจารณ์แต่ ซี อี โอ และผู้บริหารของ Palantir ยืนกรานในอัตลักษณ์ โปรอเมริกา ที่แข็งแกร่งและบริษัทก็มีลูกค้าเชิงพาณิชย์จำนวนมากด้วยเช่นกัน คาร์ฟเองจบปริญญาปรัชญาจาก Haverford College และนิติศาสตร์จาก Stanford University เคยกล่าวในงานแถลงผลประกอบการเดือนสิงหาคมว่าการรับพนักงานจากมหาวิทยาลัยในปัจจุบัน ก็เหมือนกับรับคนที่ใช้แต่คำพูดสวยหรูแต่ไม่ได้ลงมือทำอะไรจริงจัง สำหรับกลุ่มนักศึกษาทุนรุ่นแรก ยี่สิบสอง คนของ Palantir จะสิ้นสุดโครงการในเดือนพฤศจิกายนนี้ และหากพวกเขาประกอบผลงานได้ดีในโปรแกรม สี่ เดือนพวกเขาจะมีโอกาสได้งานเต็มเวลาที่บริษัทโดยไม่ต้องมีปริญญามหาวิทยาลัย การเรียนรู้ที่นี่ไม่ได้จำกัดแค่เทคโนโลยีและการเขียนโค้ดเท่านั้น โครงการเริ่มต้นด้วยสัมมนา สี่ สัปดาห์ โดยมีวิทยากรกว่า ยี่สิบ คนแต่ละสัปดาห์มีหัวข้อสำคัญเช่น รากฐานของอารยธรรมตะวันตก ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของสหรัฐ การเคลื่อนไหวทางสังคมในอเมริกาและกรณีศึกษาของผู้นำอย่างอับราฮัมลินคอล์นและวินสตันเชอร์ชิล เพื่อให้ผู้เข้าร่วมเข้าใจบริบททางสังคม และประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้งขึ้นเนื้อหาเหล่านี้สร้างความตกตะลึงให้ผู้เข้าร่วมเพราะก่อนเริ่มโครงการพวกเขาแทบไม่ได้รับข้อมูลว่าจะเรียนอะไรบ้าง เรารู้สึกว่าต้องมอบมากกว่าการฝึกงานธรรมดา จอร์แดนเฮิร์ตที่ปรึกษาอาวุโสที่ทำงานร่วมกับคาร์ฟในโครงการพิเศษนี้กล่าว อย่าลืมว่าพวกเขาเป็นแค่เด็กๆที่ยังเต็มไปด้วยความไร้เดียงสา การขาดประสบการณ์ของเด็กเหล่านี้แสดงให้เห็นตั้งแต่แรก เริ่มเด็กคนหนึ่งถามเฮิร์ตว่าจะจดบันทึกระหว่างสัมมนาได้อย่างไร เพราะฉันเรียนแต่คณิตศาสตร์และการเขียนโค้ดมานานแทบไม่เคยเรียนประวัติศาสตร์ เขาเล่าว่าตัวเองไม่เคยจดบันทึกมาก่อนเลยในชีวิต เฮิร์ตกล่าว คำถามหลักที่ Palantir ต้องการให้ผู้อบรมตอบร่วมกันคือ อารยธรรมตะวันตกคืออะไรมีความท้าทายอะไรบ้าง และเราควรรับมือกับมันอย่างไร และคำถามสำคัญสุดคือ อารยธรรมตะวันตกควรค่าที่จะปกป้องหรือไม่ ซึ่งบริษัทหวังให้คำตอบเป็น ใช่มันควร นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดการถกเถียง เพราะบางคนอาจมองว่าเป็นการผลักดันอุดมการณ์ทางการเมืองอย่างเงียบๆ ผู้เข้าร่วมได้อ่านอัตชีวประวัติของเฟรเดริก ดักลาส เข้าร่วมคลาส การแสดงความคิดสร้างสรรค์ เพื่อฝึกการคิดอย่างรวดเร็วและการนำเสนอในที่ทำงาน และยังไปทัศนศึกษาที่สมรภูมิเกตีสเบิร์ก ในรัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของสงครามกลางเมืองสหรัฐ ขณะอยู่ที่นั่นผู้เข้าร่วมก็ได้รับข่าวการลอบสังหารนักเคลื่อนไหวอนุรักษนิยมชาลีเคิร์ก มันเป็นช่วงที่สั่นสะเทือนจิตใจมาก เพราะเราได้ย้อนกลับไปยังยุคสองศตวรรษก่อนที่อเมริกามีความขัดแย้งทางการเมืองรุนแรงแล้ว ทันใดนั้นเราก็เห็นมันเกิดขึ้นอีกครั้งในวันนั้น อาเรียนเมราผู้เข้าร่วมจากซานฟรานซิสโกกล่าว กิเดียนโรสอดีตบรรณาธิการนิตยสาร Foreign Affairs และอาจารย์พิเศษแห่งบาร์นคอลเลจกล่าวว่าหลักสูตรที่เขาให้ Palantir ไม่ได้มีอุดมการณ์ทางการเมืองแต่เน้นพื้นฐานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หนึ่งในผู้เข้าร่วมถามโรสว่าคิดหรือไม่ว่าการไม่เรียนมหาวิทยาลัย และเลือกทำงานเลยเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับอาชีพ สำหรับคนส่วนใหญ่คงไม่ใช่ โรสตอบ แต่สำหรับบางคนอาจจะใช่และเป็นสิทธิ์ของพวกเขาที่จะตัดสินใจ หลังจากสัมมนาเสร็จผู้เข้าร่วมทุนได้เข้าทำงานในทีมต่างๆของ Palantir โดยเดินทางทั่วประเทศร่วมกับวิศวกรภาคสนาม ซึ่งเป็นตำแหน่งที่บริษัทสร้างขึ้นและต่อมาถูกใช้โดยสตาร์ทอัพอื่นๆ วิศวกรเหล่านี้ทำงานคล้ายที่ปรึกษาโดยไปยังสถานที่ของลูกค้าโดยตรง สัปดาห์แรกของการทำงานในทีม ซึ่ง Palantir ออกแบบให้เป็นการทดสอบครั้งแรก ถือเป็นช่วงยากลำบากสำหรับทุกคนนักศึกษาต้องทำงานในโครงการจริงสำหรับลูกค้าในอุตสาหกรรมที่ซับซ้อน เช่น โรงพยาบาล บริษัทประกันภัย และแม้แต่ภาคป้องกันประเทศบางกรณีเป็นงานภาครัฐด้วย ภายในสัปดาห์ที่ สาม หรือ สี่ ผู้บริหาร Palantir สามารถระบุได้แล้วว่าใครเหมาะกับสภาพแวดล้อมของบริษัทและใครไม่จากนั้น บริษัทจะตัดสินใจเสนอจ้างงานเต็มเวลาให้บางคนมีเด็กบางคนอยากอยู่ต่อแม้จะขัดกับความต้องการของพ่อแม่ก็ตาม มันกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างฉันกับพ่อแม่ ซานินีกล่าวแม่ของเขามองว่าโครงการนี้เป็นเพียง ช่วงพักผ่อนหนึ่งปี หลังจบมัธยมก่อนเข้าศึกษาต่อแต่หากได้รับข้อเสนองานเต็มเวลามันจะเปลี่ยนเป็นเรื่องใหญ่ไปเลย สิ่งที่ทำให้เขาอยากอยู่ต่อคืองานที่ได้ทำที่นี่เหมือนกับมืออาชีพจริงๆแม้จะไม่มีประสบการณ์มาก่อน ซึ่งเขาคิดว่าบริษัทไหนจะให้มือใหม่ทำงานโครงการจริงในวันที่สามของการทำงานมันบ้าทำนองนั้นเลย แต่ถึงอย่างนั้นแซมเฟลแมนพนักงาน Palantir ที่ช่วยจัดการโครงการกับเฮิร์ตเชื่อว่าอาจมีบางคนปฏิเสธข้อเสนองานเต็มเวลาและเลือกกลับไปเรียนมหาวิทยาลัย แต่ผมเดาว่าไม่ว่าพวกเขาจะอยู่หรือไปคุณจะไม่เห็นใครไปทำงานในสายแบงก์หรือนักวิเคราะห์ที่ปรึกษาแน่ เฟลแมนกล่าว เพราะพวกเขาได้สัมผัสแล้วว่าการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ และมีอิสระในการตัดสินใจ มันเป็นอย่างไร ที่นี่เราพบจุดที่อาจจุดประกายการถกเถียงอย่างรุนแรง Palantir กำลังท้าทายระบบการศึกษาดั้งเดิม โดยตรงและอาจเปิดประตูสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ในโลกการทำงานแต่ในทางกลับกันมันอาจทำให้เกิดความไม่เท่าเทียม เพราะไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสเข้าถึงโครงการเช่นนี้คุณคิดอย่างไร ปริญญายังจำเป็นในยุคนี้หรือไม่ หรือว่าการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงสำคัญกว่ากันแน่ แชร์ความเห็นของคุณในข้อคิดเห็นด้านล่าง และบอกกันว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแนวทางของ Palantir นี้ ที่มา ดับเบิลยู เอส เจ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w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  s j com slash business slash palantir ขีด things ขีด college ขีด med ขีด b ขีด a ขีด west ขีด so ขีด its ขีด herring ขีด high ขีด school ขีด grass ขีด e สองหกเจ็ด d ห้า question mark มาเท่ากับ please post หนึ่งศูนย์